15:30 น.ของวันที่ 23 กันยายน 2562 ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากองทัพเรือโดยคณะกรรมการจัดเตรียมความพร้อมขบวนเรือพระราชพิธีได้จัดให้มีการฝึกซ้อมย่อยขบวนเรือพระราชพิธีในการเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 โดยการซ้อมย่อยครั้งที่ 6 มีกำลังพลประจำเรือเข้าร่วมฝึกซ้อมในทุกริ้วขบวนจำนวน 2,311 นายใช้เรือพระราชพิธีทั้งสิ้น 52 ลำรวมถึงเรือพระที่นั่ง 4 ลำประกอบไปด้วยเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เรือพระที่นั่งอนันตนาคราชเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 และเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์เวลา 15 นาฬิกาของวันที่ 23 กันยายน 2562 เรือพระราชพิธีทั้ง 52 ลำก็ได้เริ่มตั้งขบวนเรือโดยหัวขบวนของเรือพระราชพิธีอยู่ที่บริเวณธนาคารแห่งประเทศไทยและท้ายขบวนก็อยู่ที่บริเวณโรงแรมริเวอร์ไซด์ก่อนถึงสะพานกรุงธนต่อมาเวลา 15:35 น.ขบวนเรือได้เคลื่อนออกจากจุดตั้งขบวนมุ่งหน้าไปทางพระบรมมหาราชวังระยะทางประมาณ 4 กิโลเมตรใช้เวลาในการเคลื่อนขบวนจากจุดเริ่มต้นถึงที่หมายประมาณ 40 นาทีซึ่งการซ้อมขบวนเรือพระราชพิธีในวันดังกล่าวเป็นการจัดรูปขบวนตามรูปแบบโบราณราชประเพณีทุกประการโดยจัดรูปขบวนเรือแบ่งออกเป็น 5 ริ้ว 3 สายมีริ้วสายกลางริ้วสายในและริ้วสายนอกในส่วนของการซ้อมนั้นกำหนดแผนการซ้อมเอาไว้จำนวน 12 ครั้งแยกเป็นการซ้อมย่อย 10 ครั้งและซ้อมใหญ่ 2 ครั้งทั้งนี้จะมีการซ้อมย่อยครั้งที่ 7 ในวันศุกร์ที่ 27 กันยายนที่จะถึงนี้